ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่
ในช่วงนี้นะครับก็จะลากันด้วยเรื่องราวของหนุ่มนักซิ่งที่มีชื่อว่าแซนดี้ สตูวิชนะครับซึ่งเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ครับกับความฝันคนไทยคนแรกที่จะได้มีโอกาสลงทำการแข่งขัน เอฟ วัน และผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เมื่อปีที่แล้วชื่อของเจ้าหนูแซนดี้ สตูวิคหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย สิบห้า ปี ได้สร้างประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์เอเชียนฟอร์มูล่าเรโนและยังเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดของการแข่งขันรถยนต์รายการนี้อีกด้วยค่ะ มาในปีนี้แซนดี้หวังที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการแข่งรถเมืองไทยอีกครั้งค่ะ เมื่อได้เข้าร่วมการแข่งขัน Formula Renault Euro Cup รายการที่รวมสุดยอดฝีมือของยุโรปมาประชันความเร็วค่ะแซนดี้บอกว่านี่คือก้าวสำคัญค่ะ ที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ลงแข่งขันฟอร์มูล่าวัน หนุ่มน้อยที่เริ่มฉายแววนักขับมาตั้งแต่อายุ สี่ ขวบคนนี้ ได้ขยับเข้าใกล้ความฝันที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก หรือ เอฟ วัน ขึ้นมาทันที หลังจากที่เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เอเชียนฟอร์มูล่าเรโนซึ่งเป็นการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบล้อเปิด และได้สิทธิ์ไปแข่งฟอร์มูล่าเรโนยูโรคัพในปีนี้ ซึ่งแม้จะเป็นรายการใหญ่ระดับนานาชาติที่ต้องเจอกับนักขับระดับแถวหน้าของโลก และยังต้องใช้รถที่แรงกว่าเดิม แต่เจ้าหนูแซนดี้บอกว่านี่คือบททดสอบสำคัญค่ะ ก่อนที่เขาจะไปถึงเป้าหมายสูงสุด คือการแข่งขัน เอฟ วัน
ก็ ในเอเชียผมก็ได้แชมป์และก็ได้ขึ้นโพเดียมทุกสนามนะครับและแต่ว่าที่ยุโรปมันจะยากกว่านิดหน่อย เพราะว่ามีนักแข่งเยอะกว่า ก็ standard จะสูงกว่าครับ ก็จะยากกว่าสำหรับผม แล้วก็ปีนี้มีรถใหม่เครื่องใหญ่กว่า แล้วก็มี paddle shift ครับ คล้ายๆ เอฟ วัน ครับผม หวังว่าจะได้เข้าสู่ เอฟ วัน ครับ
ศึก Formula Renault Euro Cup เป็นซีรีส์ที่เริ่มแข่งมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ โดยเป็นการรวมแชมป์ต่างๆจากทั่วโลกมาประชันฝีมือกัน ซึ่งผู้ชนะจะขยับขึ้นไปแข่งรายการที่ใหญ่ขึ้นในปีถัดไป ก่อนที่จะไต่ระดับไปจนถึงการแข่งขัน Formula วันในที่สุด ซึ่งผลงานในสนามที่ สี่ ที่ผ่านมา เจ้าหนูแซนดี้จบที่ สิบสาม จากรถทั้งหมด สี่สิบห้า คัน ส่วนสนามถัดไปจะมีขึ้นที่ประเทศเยอรมนีในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะ หนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย สิบหก ปียืนยันว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไล่ตามความฝันในการได้ลงแข่ง เอฟ วัน และเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในการแข่งขันรายการใหญ่ของยุโรปรายการนี้ให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พอใจครับ เพราะว่าผมอยากขึ้น top สิบ แต่ว่ายังยังไม่ได้ครับ ผมก็ต้อง push more นะครับ ต้อง ให้ขึ้น top สิบ ครั้งหน้าครับเอ่อสนามหน้านี้ก็คือ Nürburgring วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน ผมก็หวังว่าจะได้ผลดีๆครับ ก็ผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจให้ผม แล้วก็ขอให้ ทุกคนเชียร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อยากสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในการแข่งขัน
การได้ลงแข่ง เอฟ วัน เป็นเป้าหมายที่อาจจะเกิดขึ้นใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้านี้นะคะ แต่เป้าหมายอันใกล้ Sandy Stuvik หวังและพร้อมเต็มที่ค่ะ ที่จะได้ติด top สิบ ของรายการ Formula Renault Euro Cup ปีนี้ให้ได้ค่ะ แฟนๆกีฬาชาวไทยคงจะต้องส่งกำลังใจไปให้หนุ่มน้อยคนนี้ สามารถนำธงชาติไทยไปโบกสะบัดในรายการที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปรายการนี้ให้ได้นะคะ กิตติเดชแสวงเจริญถ่ายภาพ เซรีนาวิสมันรายงานค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่แมนธัญญะวงศ์นาคค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะก็สู้เพื่อประเทศไทยด้วยแล้วก็ตัวน้องเอง
ใช่ค่ะ
ทันโลก ทันกระแสทันที กับครอบครัวข่าววันใหม่